สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อทุกคู่ทุกคนครับ มาเบิ่งแม่แยกลูกครับมื้อนี้ครับบ่าวตึงสมให้แล้วครับ สมวันที่หนึ่งมกราครับนี่ครับ สมพริกแดงไว้ครับ งัวตัวนี้ครับมีลูกมาแล้วสองโตครับท้ายสูงร้อยสามสิบห้าครับ บ่าวตึงเปิดไว้ครับสามหมื่นสามพันครับ แม่แยกลูกครับ เป็นงัวไทยกลางครับ กลางใหญ่อยู่ครับ กลางพามาครับ สามหมื่นสามพันครับพี่น้องครับ สมไปแล้วหนึ่งรอบครับ บ่ทันหูว่าผ่านหรือบ่ทันผ่านครับ พี่น้องไปลุ้นเอาได้ครับ โอ้เม็ดสีดีครับงัวตัวนี้ครับ หนังหนาอยู่ครับ โครงสร้างใหญ่อยู่ครับ แยกลูกไปแล้วครับ เหลือแต่แม่ครับสามหมื่นสามพันครับพี่น้องครับ เพศดำสนิทเลยครับลำโตยาวครับ พ่วงหางดำครับ บือลึงย่านครับตัวนี้ครับ โครงสร้างได้ครับ เนื้อหนังดีครับ ฉีดยาเปลี่ยนเข้าให้เรียบร้อยครับ ผสมให้เรียบร้อยครับ พริกแดงครับพี่น้องครับ เอ เค ห้าแปดหนึ่งครับ สามหมื่นสามครับ ราคาเบาๆครับ งัวอยู่บ้านนาหว้าครับ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ กับของงัวบ่าวตึงครับพี่น้องครับ งัวเป็นตาเลี้ยงครับเชื่องๆนะครับ ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยครับบ่าวตึงเพิ่งแยกลูกออกครับ สนใจก็โทรมาสอบถามได้ครับ สามหมื่นสามพันครับงัวเป็นตาเลี้ยงครับ แม่แยกลูกครับ เพิ่นมีลูกมาแล้วสองโตครับตัวนี้ครับ กีบเล็บคอเท่าปกติครับ เล็บงามครับงัวตัวนี้ครับ กินบ่เลือกครับ เอาไปใส่หญ้าใส่ลูกเขานะครับ พี่น้องครับงัวเชื่องๆครับ เล็บหญ้าก็ดีครับ กินห้ำดีกินหัวอาหารดีครับกำลังอ้วนกำลังใสครับ บรรยากาศสดๆครับ กับของงัวบ่าวตึงครับพี่น้องครับ สามหมื่นสามพันครับ เบิ่งเพิ่นเล็มหญ้าครับพี่น้องครับ เป็นตาซ่อนครับ มีแต่บ่าวตึงบ่มีหญ้าให้กินครับ มีแต่ฟางกับอาหารครับ โคนหางใหญ่ๆครับ เพศสีดำครับ งัวเป็นสีหมักตาลครับพี่น้องครับ งัวสีหมักตาลครับ ให้ลูกแดงดีครับ งัวสีนี้ครับ บ่าวตึงสมให้แล้วครับ หนึ่งรอบครับ พริกแดงครับ สมวันที่หนึ่งมังหันนี่ครับ นมสีเต้าครับ ถ่ายสูงร้อยสามหาครับ งัวเป็นตะเลี้ยงอีกหนึ่งโตครับ ราคาเบาๆครับ แม่แยกลูกครับพี่น้องครับ แม่แยกลูกครับ สามหมื่นสามพันครับ เบิ่งการเล็มหญ้าเพิ่นครับ เป็นต้นซ้อนครับ มื้อนี้บ่าวตึงมีงัวมาฝากพี่น้องหนึ่งโตครับ เป็นแม่แยกลูกมาครับ สำหรับพี่น้องครับ ที่ทุนหน่อยครับ หรืองบบ่ถึงครับ ตัวนี้เลยครับพี่น้องครับ บ่าวตึงเปิดให้ราคาเบาๆครับ สามหมื่นสามพันครับ ไปเลี้ยงไว้อีกจักหน่อยกระท้องกระท้องใหญ่นะครับ เดี๋ยวก็ได้ลูกได้เต้าแล้วครับ พี่น้องครับ เอาไปใส่หญ้าไว้ครับ ช่วงนี้ครับ ลูกเขากำลังหลายครับ บางพื้นที่ก็อาจจะหมดก็ได้ครับ โอ้ย กินหญ้าคำใหญ่ๆครับพี่น้อง เล็มหญ้าดีครับตัวนี้ครับ เล็มหญ้าดีแห้งครับ สำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวตึงขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สนใจก็โทรมาเด้อครับเด้อ สวัสดีครับผม